เอาละครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญ2บาทกับเหรียญ5บาทที่ระลึกนะครับที่ผมบอกว่าผมจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันก็คือเนี่ยครับ เหรียญ2บาทกับเหรียญ5บาทนะครับเหรียญ5บาทเนี่ยจะเป็นเหรียญที่ระลึกนี่เลยครับเพื่อนๆปี2538นะครับ เพื่อนๆว่าเป็นเหรียญที่ระลึกอะไรครับเนี่ย ส่องให้ดูเลย อ่านท่านชัดๆไปเลยเอาเพื่อนๆ เชียงใหม่ใช่ไหมเนี่ย เป็นเหรียญที่ระลึกกีฬานี่แหละเอา ผมว่าใช่นะ เชียงใหม่เกมนะครับนี่เหรียญ5บาทที่ระลึกนะครับขอบด้านข้างจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับ จะเป็น2สีนะครับ ทองแดงนิกเกิลนะครับนี่ สอดไส้2สีนะครับทองแดงนิกเกิลอันนี้จะเป็นเหรียญ2บาท นี่เหรียญ2บาทนะครับกรมบัญชีกลางครับรุ่นนี้เป็นรุ่นหายากนะที่ระลึกหายากนะตัวติดนะเนี่ยผลิตน้อยนะ ไม่ใช่หายากหรอกผลิตน้อยนะครับ นี่ เป็น <coughs> เหรียญตัวติดผลิตน้อยเป็นเหรียญชนิดราคา2บาทนะครับเหรียญ5บาทนี่ก็พบเจอได้อยู่นะครับอันนี้ไม่ผ่านใช้นะถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยเลยนะครับไม่ผ่านใช้ด้วยนะครับ เป็นเหรียญที่ ขนาดเล็กนะครับเนี่ย2บาทกับ5บาทขนาดแบบเกือบเท่าๆกันเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อน ขนาดเกือบเท่าๆกันเลยนะการผลิตหรือว่าการออกแบบนี่ มีหลากหลายสไตล์มากนะครับของเหรียญที่ระลึกเนี่ยนะครับ แต่ละวาระนี่ไม่ซ้ำเลยนะครับทั้งขนาดทั้งแบบ ทั้งขนาดทั้งรูปแบบต่างๆนี่คือแบบโอ้โหคนแกะพิมพ์นี่แบบสุดยอดจริงนะ ที่เขาสามารถ สรรสร้างพิมพ์ต่างๆขึ้นมาได้เนาะ ในแต่ละรุ่นในแต่ละรุ่นเนี่ยต้องว่ารุ่นนี้ต้องใช้ขนาดเหรียญเท่านี้อะไรประมาณเนี้ย อ่ะดูเหรียญ5บาทรุ่นนี้ดินะครับเพื่อนๆเทียบกันดูกับเหรียญ5บาทรุ่นนี้ไหม <laughs> ต่างกันมากนะครับผม ต่างกันจริงๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ สภาพสวยทั้งคู่เป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านใช้หรอกพวกนี้เป็นเหรียญไม่ผ่านใช้แต่เป็นสภาพเก่าเก็บคือเก็บแบบ เก็บบ้านๆนะเก็บไม่ได้เก็บอะไรดีมากมายนะครับเพื่อนๆอาจจะโยนทิ้งใส่กล่องใส่หิ้งใส่อะไรไว้นะครับถึงไม่ผ่านใช้ก็ตามนะครับก็จะมีคราบกระคราบอะไรบ้างนะครับตามธรรมชาติเหรียญนะครับ อันนี้ก็โอ้โหวันนี้ก็ มาหลายเหรียญเลยผมจะต้อง ทำการคัดแยกไว้ว่าสภาพไหนเป็นสภาพไหนนะเพื่อนๆอย่างเหรียญนี้ก็จะเป็นสภาพไม่ผ่านใช้เก่าเก็บผมก็จะแยกไว้อีกโซนหนึ่งนะนี่เห็นไหม เหรียญ2บาทหนากว่าเหรียญ5บาท <laughs> เหรียญเล็กกว่าแต่หนากว่าเพื่อนๆเอาเพื่อนๆคิดดูดิเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เนี่ยการผลิตเนี่ยเอกลักษณ์แล้วก็เสน่ห์ของเหรียญที่ระลึกเป็นแบบนี้เพื่อนๆ ความแบบความหลากหลายนะในการสะสมนะรุ่นนี้คือแบบโอ้โหหลากหลายมากนะครับ อ่ะเพื่อนๆก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆรุ่นมาให้รับชมกันนะครับผมกับเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9ครับ